เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงใส่เสื้อยืดตัวเดียวในอากาศหนาวๆได้อย่างสบาย ในขณะที่เราต้องใส่เสื้อกันหนาวหลายชั้น แล้วยังรู้สึกหนาวสั่นอยู่ดี ก็เพราะความสามารถในการทนความหนาวของแต่ละคนนั้นไม่ได้อยู่ที่ความอดทน แต่มันเป็นเรื่องของชีววิทยาและปัจจัยหลายอย่างที่ผสมปนเปกันอยู่นั่นเอง ปัจจัยแรกที่สำคัญที่สุดก็คือ หนึ่ง ไขมันในร่างกาย ลองนึกภาพไขมันใต้ผิวหนัง มันก็เหมือนกับเสื้อกันหนาวธรรมชาติ ยิ่งมีมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งช่วยเป็นฉนวนกักเก็บความอบอุ่นไว้ในร่างกายได้ดีเท่านั้น ทำให้คนที่มีมวลไขมันเยอะกว่า มักจะทนความหนาวได้ดีกว่า สอง กล้ามเนื้อ เมื่อเราเจออากาศหนาว ร่างกายจะสั่งให้กล้ามเนื้อหดตัว หรือที่เราเรียกว่าอาการหนาวสั่น การสั่นนี่แหละค่ะ ที่สร้างความร้อนให้กับร่างกาย เพราะฉะนั้นคนที่มีมวลกล้ามเนื้อเยอะ ก็จะสร้างความร้อนได้มากกว่านั่นเอง สาม การไหลเวียนของโลหิต เลือดทำหน้าที่ลำเลียงความร้อนไปทั่วร่างกาย เมื่ออากาศเย็นจัด ร่างกายจะทำการหดหลอดเลือดบริเวณผิวหนัง เพื่อป้องกันไม่ให้ความร้อนหนีออกไป ใครที่มีปัญหาเรื่องการไหลเวียนของโลหิต ก็จะรู้สึกหนาวง่ายกว่าปกติ สี่ เพศและอายุ โดยทั่วไปแล้ว ผู้หญิงมักจะรู้สึกหนาวง่ายกว่าผู้ชายเล็กน้อย และคนสูงอายุหรือเด็กเล็ก ก็มักจะทนความหนาวได้น้อยกว่าวัยหนุ่มสาว เพราะระบบควบคุมอุณหภูมิในร่างกายทำงานได้ไม่เต็มที่เท่าที่ควร ห้า การปรับตัว คนที่ใช้ชีวิตอยู่ในสภาพอากาศหนาวเย็นเป็นประจำ ร่างกายจะปรับตัวให้ผลิตความร้อนได้ดีขึ้น และควบคุมการไหลเวียนของเลือดให้เหมาะสม เพื่อรักษาอุณหภูมิแกนกลางของร่างกายให้คงที่ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคนจากประเทศเมืองหนาว จึงทนกับความเย็นได้ดีกว่าคนจากประเทศเมืองร้อน และข้อสุดท้ายคือ ฮอร์โมนและพันธุกรรม ฮอร์โมนไทรอยด์มีหน้าที่ควบคุมระบบเผาผลาญในร่างกาย หากฮอร์โมนต่ำ การเผาผลาญจะช้าลง ทำให้ร่างกายผลิตความร้อนได้น้อยลง และรู้สึกหนาวง่าย แล้วนักวิจัยก็ยังพบว่ายีนบางตัวมีผลต่อความสามารถในการทนความหนาวได้อีกด้วยเช่นกัน สรุปแล้วการทนความหนาวของแต่ละคนไม่ใช่เรื่องของความอดทน แต่เป็นเรื่องของกลไกทางชีววิทยาที่ซับซ้อนและแตกต่างกันไปในแต่ละคน คราวหน้าถ้าเจอเพื่อนในออฟฟิศบ่นว่าแอร์หนาว ทั้งๆที่เรานั่งเหงื่อแตก มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอีกต่อไป เพราะการที่เราทนความหนาวได้ไม่เท่ากันนั้น มันก็เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ